สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า มื้อนี้ได้เลิกเก็บบัก เชอรี่แล้วจ้าพี่น้อง ได้เลิกเก็บแล้วเพราะว่ามันสุกฉ่ำแล้วนะ สิเก็บกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ เห็นนะ มันคือจะมองบ่ค่อยเห็นมันเป็นมืดๆนะพี่น้องเพราะว่าใบมันปกคลุมหลาย ข้าวพี่รักดูนี่ลิเกน
Nej. Spelar.
Ser mycket gjort äh, körsbär.
Nej, bara blad.
Blad. Åh, varför då? Men länge na om jag plocka
Mm.
ungefär.
Jag spelar in så. Kör du.
Nu sparar.
Mm. Spela nu.
อ่ะพี่น้องเอ้ยมามามาเก็บน้ำกันมานี่มีแต่ลูกงามๆแล้วสุกอุ้ย อุ้ย สุกแดงฉ่ำเลย ลมมันก็สิลมจักหน่อยอู้พี่น้องใบมันหลายใบมันปกเนี่ยเด้อ จี๊ด มาเด้อจ้ามาเก็บซอยกัน อืมจะแม่นใบดก Inte skaka dem mycket.
Mm.
โอ้โห สุกแบบนี้หวานพี่น้อง มือหนึ่งก็ถือตะกร้าอยู่เนาะ ก็บ่ได้เก็บสองมือ เก็บช่วงเช้าแล้วเด้เนี่ยพี่น้อง เขาผู้ใดแปรงฟันมาใหม่ๆกะ โอ้ยบ่ต้องห่วงสมปัญญัง เห็นว่าพี่น้องอุ้ยมันจะเป็น ภูมิใจ <laughs> ภูมิใจ อุ๊ย นี่พี่น้อง แฟนเราว่าหวานหวานว่าสั่น เจ้าของแปรงฟันเราก็เลยบ้านในซิมนะ ความสุขเล็กๆคุณแล้วร้องเพลงอีกแล้ว น่ารักเนาะพี่น้องลูกมันไหม ค่ะเอาไว้โดนก็นี่มันมันสิมันสิฉ่ำไป อึดถึงโอ้ มาทางใบทั้งยวงอันนี้ มาเป็นยัง ต้นเฮี้ยนเจ้าของ คันทิกเกอร์ เสียเมอกโซลิตัน
Mm.
พี่น้องเก็บได้ เก็บได้แน่แล้ว แต่ก็ต้องพยายามคอยเก็บไป มักพ่วง ติ๊ดๆมาได้จ่ามากินน้ำกัน คอยเก็บไป โอเคเก็บต่อพี่น้อง ตุ๊ดๆอุ้ย ฟังนี่สุกงามงามพี่น้องมึงเนี่ย <laughs> อยากโชว์ค่ะ เป็นรูปหัวใจงามงาม เอา เห็นแน่ว่าเห็นแน่เด้อพี่น้องเด้อมันใบมันแบบเปา อยากให้เห็นเลยล่ะอุ้ยล่วงซามันเถาะมันล่วงแล้วเก็บไปเก็บเอาที่หลัง นี่ ภูมิใจไทยทำเอ้า อกทั้งยวงอีกละ เป็นหยัง ปีหน้ามันกระปุงไหมเนาะ มันอยู่สูงแล้วก็ปีนหาใส่บันไดสูงสูง โอ้ พี่น้องเอ้ยสูงคักจังไดยังสิถึงบุนี่ กองลงมา
Jag får inte ner den där. Så.
มันอินเตอร์สกอร์กามินนี่เด้
Mm.
พี่น้องเอ้ย ใส่มือกองลงมาสิละเอาเนาะ ตกถือดังขึ้นสิ ดังหักเลย <laughs> แห้งดังแห้งแบบแมบอยู่ <laughs> เออหมดละงานนี่ มาพี่น้อง อืม แปรงฟันบ้านได้กินง่ายหรอกคุณละเที่ยงไปแล้วสิกิน อือ ลูกใดมันบ้านเต็มที่ก็บ้านต้องเก็บมัน
Vänta.
เห็นว่าพี่น้องมันอยู่สูงเอาบ่ถึง ให้และให้แฟนเก็บ สูงคักเว้ย มันออกมืดๆแน่มื้อนี้อากาศมื้อนี้ บ่มีแดดเลยนะ เบิ่ง
Mm. Mm.
อากาศมันมืดนั่นก็สิ เห็นชัดแน่เห็นชัดแน่เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอโทษขออภัยเด้อก็อยากให้เห็นลูกสดๆนำกัน <laughs> ถ้าอากาศแดดดีๆโอ้สิเลี้ยวเห็นลูกมัน โอเค
Mm.
Kan spara några till
อ๋อ
fåglarna.
อ๋อยอยอ <laughs> วิสแนน <laughs> โอ้ยมือตำกล่องอีกแล้ว อันนี้มันอยู่ต่ำพี่น้อง มันอยู่ต่ำอยู่มันก็พอ ว่าสูงบันไดข้อเก็บได้นี่ ลูกมันฉ่ำมั้งนะ มาเด้อมาเก็บซอยกัน ใบมันหลายมันก็สิเลียวบ่ค่อยเห็นแน่เห็น อุ้ย ความสุขเนาะพี่น้องเนาะอุ้ย มือตำแต่ขากล่องโอ้ยขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ นี่ วันนี้ก็สิคอยเล่มเล่มเจ็บไป อยู่สูงกัน อยู่สูงก็ยังเอาผ้าไหนอยู่พุ่น ให้แฟนเอาปีนบันไดขึ้นเก็บให้ ทัก โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แหน่เด้อจ้าเด้อ สิคอยเล็มเก็บไปนี่แหละ มันระยอมระแยม <laughs> มันเริ่มระยอมระแยมแล้วโอเคนะจ้าพี่น้องเนาะ เออ คอยเก็บไป ได้อยู่เด้พี่น้องมึงเด้อ สดสดจากต้น แดง แต่ว่าตามกิ่งแฟนว่าไว้อีกจักสามสี่มื้อแล้วบอก เจ้าของอยากเก็บก่อนให้มันลูกประมาณนี้นะมันจั่งสิแซ่บ แต่ลูกประมาณนี้ก็แซ่บแต่ว่ามันสิออกเปรี้ยวๆนิดนึง อยากได้ลูกประมาณนี้ ฉ่ำๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องมีแต่ลูกแดงๆงามๆไอ้ ลูกใดมันพันสุกก็ปล่อยมันห่างๆไว้บนต้นมันนั่นแหละ นะพี่น้องเนาะถ้ามักกะ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเด้อจ้าเด้อแค่นี้เนาะจ้าเนาะ